ที่จะจัดตั้งรัฐบาลกับพรรครวมไทยสร้างชาติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเขาวาง timing ไว้ช้าสุด ต้นเดือนมีนาคม
แหมนักวิเคราะห์ดังครับบอกว่าลุงตู่จะกลับมานะมีนานี้ว่าอย่างนั้น ไทยกรนะเขาบอกงั้นเพราะว่าเศรษฐานี่ยังไงมันก็ต้องลาออกอยู่แล้วแหละเขาอยู่ ได้ไม่เกินมีนาเมษานี้หรอกนะ แล้วเขาก็บอกว่า พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐนะพรรคชาติไทยพัฒนานะก็จะรวมกันเสนอชื่อลุงตู่ แล้วเพื่อไทยก็จะมาร่วมด้วยว่าอย่างนั้น โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ นะแต่ไทยกรเขาบอกอย่างนั้นนะ ไทยกรเขาพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะครับ แม่ แต่ถามว่าก็มีทางเป็นไปได้ไหม นะก็มีทางอยู่ เพราะว่า การเมืองตอนนี้เนี่ยมันต้องร่วมกันนะเพื่อไทยเนี่ยนะเขาไม่สนอะไรแล้วนะครับเขาก็ต้องดิ้นเอาตัวรอด ใช่ไหม เพราะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะรวมกันมาหมดเลยก็ได้ <laughs> อาจจะรวมพรรคกันมาหมดเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาต้องไปสู้กับก้าวไกลไงเพราะเดี๋ยวก้าวไกลนี่เขามาแรงนะครับ เขาติดลมบนแล้วตอนเนี้ยนะพรรคก้าวไกลอ่ะคือถ้าไม่ร่วมกันจับมือกันสู้นะพรรคก้าวไกลเนี่ยโอ้โหมันชนะแบบถล่มทลายแน่นอน นะ เพราะการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยนะครับคือต้องไอ้นี่ต้องจับมือกันนะ ต้องอย่าลงแข่งตัดคะแนนกันเอง นะฮะ นะครับนึกออกไหมไอ้ที่ภูเก็ตชนะก็เพราะว่าไอ้พรรคพลังประชารัฐพรรคอะไรมันตัดคะแนนกันเอง นะถ้ารวมกันคะแนนกันเนี่ยลงสมัครแค่2พรรคเนี่ยโอ้นะรับรองนะว่าพรรคอีกพรรคหนึ่งเนี่ยชนะก้าวไกลแน่นอนก้าวไกลก็ยังไม่ได้สสอย่างแน่นอน มันต้องอย่างนั้นครับมันต้องรวมพลังกันอย่างนั้นแหละ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้พวกก้าวไกลเนี่ยมันฮึกเหิมมาก นะ คนเลือกมันเนี่ย14 ล้านเสียงเนี่ยนะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรวมพลังกันอย่าไปตัดคะแนนเอง นะครับส่งใครก็ส่งใครสักคนนึงอ่ะ นึกออกไหม นะถ้าไปส่ง2พรรคโอ้โห ก็ตัดคะแนนเองนะใช่ไหมไอ้ขณะที่ก้าวไกลมันก็สู้อย่าง เด็ดเดี่ยวโดดเดี่ยว นะ ไอ้ฝั่งรัฐบาลก็ แข่งกันลง2พรรคอย่างเงี้ยมันก็ตัดคะแนนกันเอง นะครับฉะนั้นต้องรวมพลังกันนะรวมพลังกันตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องรวมพลังกันแล้วนะถามว่าเพื่อไทยจะให้ลุงตู่มาเป็นนายกก็ไม่น่าเกลียดหรอก นะเพราะว่าเพื่อไทยตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> จะตะบงสุดตะบงสดตะบัดสัตว์อะไรก็ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้นะครับก็โยนภาระให้ลุงตู่ไปดีกว่านะลุงตู่ก็ยังมีอำนาจอีก2 ปีใช่ไหม นะครับตอนนี้มันต้องจับมือกันแล้วนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก้าวไกลเนี่ยโอ้ชนะถล่มทลายแน่ๆ นะครับนะไอ้พวกด้อมส้มมันยิ่ง ไอ้นี่บ้าอยู่นะมันยิ่งค้างเติ่งอยู่อารมณ์มันค้างไงนะไอ้พิธาไม่ได้เป็นนายกอารมณ์มันค้างเว้ย เดี๋ยวเราต้องเลือกอีกเงี้ย ไม่มีทางหรอกที่ว่ามันจะตาสว่างอะนึกออกไหมมันมีแล้วคนรุ่นใหม่ก็ยิ่งจะแบบไอ้นี่อยู่ด้วยนะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวเดี๋ยวมันก็เลือกกันเข้ามาอีก นะเพราะว่าสมัยหน้าเนี่ยไอ้คนรุ่นใหม่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งเพิ่มขึ้นอีก นะครับ นะแล้วคิดดูสิคนรุ่นใหม่ตอนนี้เป็นก้าวไกลหมดแล้ว นะ นะครับก็มันเป็นตามกระแสนะก็เหมือนพรรคเพื่อไทยในสมัยอดีตนั่นแหละ นะพรรคคนรุ่นใหม่ก็ต้องโอถาโถมขึ้นมา เป็นรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยไปบอกอะไรเขาก็ไม่ฟังหรอกเขาอยากได้หลอกของใหม่ๆ เห็นไหมสมัยเพื่อไทยก็เหมือนกันก็เป็นคนรุ่นใหม่นะกระแสคนรุ่นใหม่ก็ชนะอะไรเงี้ยถล่มทลาย นะตอนนี้คนเพื่อไทยก็เป็นคนรุ่นเก่าแล้วนะก็ต้องไปสู้กับคนรุ่นใหม่อย่างก้าวไกลนะครับเดี๋ยวสักพักมันก็ต้องมีพรรคใหม่ขึ้นมาอีกเป็นว่านะพรรคที่มันมาชนะถล่มทลายเป็นพรรคคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย นะแต่ตอนนี้ไอ้พรรคคนรุ่นใหม่คือพรรคก้าวไกล นะครับนะต้องจับมือกันแล้วแหละนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ